หัวหน้าครับ นั่นมันกระเป๋าหัวหน้าใช่ไหมครับ ผมว่ารีบเอาคืนมาดีกว่าครับก่อนมันจะหนีไป หยุดเลยนะ นี่ถ้าฉันไม่เห็นแกคงจะเชิดเงินหนีไปแล้วสินะ เอามาเนี่ย
เออแต่ผมไม่ได้ขโมยนะครับ ผมแค่
ก็เห็นเห็นอยู่ว่าแกหยิบเงินออกมา
คุณครับ ฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
ไม่ต้องมาอธิบายอะไรแล้ว
คุณตั๊ด ฟังเขาก่อนสิ คุณไม่เป็นไรนะคะ ฉันไม่ได้จะว่าอะไร ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่เก็บกระเป๋าให้ฉัน
ไม่เป็นไรครับ
หัวหน้านับเงินดูก่อนนะครับว่าครบไหม เช็คดูดีๆนะครับ คนสมัยเนี้ยยิ่งไว้ใจไม่ค่อยได้
คุณตั๊ด ถ้าเขาคิดจะเอาเงินฉันไปจริงๆเขาคงไม่มายืนรอแบบนี้หรอก
แต่หัวหน้าครับ
คุณน่ะ หัดใจกว้างแล้วฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง บางทีสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ถูกเสมอไป คราวหลังก็จะเย็นๆกว่านี้หน่อยนะ
เออคุณครับไม่เป็นไรครับผมช่วยด้วยใจ
งั้น นี่ค่ะเป็นขนมที่ฉันซื้อมายังไม่ได้กินฉันให้คุณนะคะ
ขอบคุณครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณคะ
ครับ
แล้ว มอไซค์คุณล่ะคะ นี่คุณเดินมาเหรอคะ
เออ ผมไม่มีมอเตอร์ไซค์หรอกครับ ที่บ้านผมฐานะยากจนผมเลยทำเท่าที่มีนะครับ
โห เดินทั้งวันแบบนี้ไม่เหนื่อยเหรอคะ
ก็มีบ้างครับแต่พอคิดถึงหน้าลูกเมียแล้ว ความเหนื่อยมันก็หายไปหมดเลยครับ
งั้น คุณรับเงินนี่ไว้เถอะนะคะถือว่าเป็นคำขอบคุณที่คุณเก็บกระเป๋าให้ฉัน
เออ มันเยอะเกินไปนะครับ ผมคงรับไว้ไม่ได้จริงๆแล้วอีกอย่างคุณก็ให้ขนมผมมาแล้วด้วย ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
ต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากันจริงๆ ดูอย่างผู้ชายคนนั้นสิ เขาคงไม่อยากเกิดมาจนหรอก
แต่อาชีพอื่นก็มีตั้งเยอะ ทำไมเขาไม่ลองไปหางานอื่นทำดูล่ะครับ
คนเรามันเลือกไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะ เขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เขาต้องทำแบบนี้ ใครจะไปรู้ เขาอาจจะลองไปสมัครงานมาเป็นร้อยที่แล้วก็ได้
ผมเข้าใจแล้วครับ
ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสดีๆ
โอเค
คุณคะ ฉันรบกวนฝากของนี้ไปส่งให้ได้ไหมคะ
เอ่อ อ่ะได้ครับ
ส่วนที่อยู่ฉันเขียนไว้ในนี้แล้วนะคะ ถ้าคุณอยากทำเมื่อไหร่ก็มาได้เลยนะ ถึงคนเราจะเกิดมาต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน แต่ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะต้องยอมแพ้ จงอดทนและผ่านมันไปให้ได้ สักวันชีวิตเราจะต้องดีขึ้นแน่นอน ฉันเขียนที่อยู่ไว้ในกระดาษ ถ้าคุณอยากมาทำงาน คุณก็มาตามที่อยู่นั้นได้เลยนะคะ ส่วนเงินนั่นคือรางวัลของคนดี ฉันขอมอบให้คุณเอาไปตั้งหลักชีวิต สู้ๆนะคะ ฉันเป็นกำลังใจให้